Test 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 สวัสดีครับ สวัสดีคุณรอพีมครับผม เล่นยังไงครับเกมนี้มันมีสอนครับ มันเป็นแบบว่าเหมือนเราเล่นหมากฮอตอะพี่หมากรุกดิต้องใช้คำว่าหมากรุกอะครับ แต่มันเป็นเกมแบบว่าหมากรุกต่อสู้อะมันต่อสู้ให้ครับ เราแค่จัดวางให้ถูกต้องแค่นั้นเองเล่นง่ายครับ เล่นประมาณสองวันนะพี่เล่นเป็นเลยเผลอๆพี่เล่นสิบวันนะพี่เซียนเลย ผมเล่นมาสิบกว่าวันเองครับ สิบกว่าวันผมขึ้น rank Master แล้ว Master นี่ก็ถือว่าสูงนะครับ แปลว่าเกมมันเข้าใจง่ายพี่ ลองโหลดมาเล่นดูครับ อันนี้เขาไม่ได้สปอนนะ อันนี้ผมเล่นเองครับ สนุกสนุก พี่ลองดูผมเล่นไป เล่นแก้เครียดพี่เล่นแต่เกมบอลยิงกันตุ้ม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 เครียดตายเลย เสียงเป็นไงบ้างครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะ
Just the luck of the draw.
เกมมันเล่นไปด้วยคุยไปด้วยสะเพลินๆน่ะ เห็นไหม เริ่มเกมเราก็จะมีตัวพวกนี้มาให้ครับ หมากรุก มันเกี่ยวกับการพวกแบบบริหารจัดการเงินนะครับ มันจะมีเงินมาให้ในแต่ละรอบแต่ละรอบไม่เหมือนกันไง เราชนะต่อเนื่องเราก็ได้เงินเยอะ เราก็ไปซื้อตัวได้เยอะ
Way.
อะไรอย่างงี้ พี่ดูผมเล่นไปพี่ก็น่าจะเข้าใจละ ไม่ยากไม่ยากแต่โคตรเพลินนะพี่ ถ้าพี่เล่นมาแรกๆพี่ติดตายเลย
Bull and you get the horn.
ถ้าพี่เข้าใจแล้วนะ พี่ติดจัดเลยอะ เห็นไหมมันก็จะมีตัวพวกเนี้ย เราไปวางเนี่ยมันก็จะมีการ combo ไงเห็นไหมถ้าเอาไปวางคู่กันนะ เห็นปะมันเข้ามันเข้าพวกกันเนี่ยมันก็จะได้พลังเพิ่มเนี่ยเห็นไหมพี่ มันก็จะบอกนะตัวไหนควรยืนหน้ายืนหลังมันบอกหมดอะพี่ ไม่เกินสามวันพี่เล่นเป็น เล่นไปด้วยอธิบายไปด้วยได้ได้ก็เนี่ยแต่ละแต่ละรอบมันก็จะมีตัวสุ่มมาให้เราเนี่ยเราก็แค่ซื้อไว้ครับ เนี่ย
Such a busy world.
ซื้อเอามาใช้ก่อนแล้วก็พยายามให้มันตรงกันน่ะเนี่ย มันมีมันมีขวาบนเห็นไหมครับเรากดเข้าไปในรูปหน้าเพนกวินเล็กๆเนี่ย เนี่ย เราเราเลือกใช้พวกนี้ไปก่อนนะพี่พี่เห็นอันไหนแบบว่าน่าเล่นนะพี่กดใช้งานไปเลยเดี๋ยวมันจะบอกเลยว่าตัวไหนพี่ควรซื้อ item ไหนพี่ควรเก็บแล้วพี่จะเรียนรู้ไปเองพี่พี่จะเล่นอันเดียวซ้ำๆไปก่อนวันแรกอะวันสองวันที่สามวันที่สี่อะพี่ก็จะเล่นตัวแบบว่าเขาเรียก comp พี่ comp ก็คือทีมอื่นแล้ว ก็คือเปลี่ยนไปเรื่อยอะผสมไปเรื่อยอะตามใจพี่เลย
The bull and you get the horns.
มันเหมือนเกมจัดทัพเกมอะไรอย่างเงี้ย ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นแบบพวกตัวเลือกพิเศษ มันมีผลต่อเกมหมดเลยนะ พวกเนี้ย
Support for the cause.
The quiet before battle.
เห็นปะเราไปวางเนี่ยพวกเนี้ยมันก็มี combo มันก็จะบอกว่า ได้อะไรได้อะไรได้พลังโจมตีได้อะไรอย่างเงี้ยเราวางไว้ปุ๊บแล้วเราก็รอดูมันสู้กันเดี๋ยวพี่ดูเดี๋ยวรู้เลยว่ามันจะสู้กันยังไง เมื่อกี้เราสู้กับบอทก่อนมันจะให้เราเก็บของ ของพวกเนี้ยมันก็ผสมได้เห็นไหม เสียงเป็นไงบ้างครับภาพเป็นไงบ้าง มันต้องลองโหลดมาเล่นน่ะผมว่าเกมนี้มัน พอโหลดมาเล่นแล้วมันจะเริ่มอ๋อขึ้นไปเรื่อยๆอะพี่ไม่ยากไม่ยาก เราแพ้เราไม่เป็นไรนะมันจะมีเลือดให้เราร้อยนึงเห็นไหมพอเราแพ้เลือดเราก็ลดเนี่ยอันนี้เลือดผมนะ ที่ไม่มีชื่อเนี่ยทางขวาเนี่ย อันนี้เลือดผม พอเราแพ้ต่อเนื่องเราก็ได้เงินเยอะนะเราก็มาซื้อตัวได้เยอะไงเห็นไหม เนี่ย
The quiet before battle.
ก็ซื้อตัว เห็นไหมตัวก็อัพดาวซื้อสามตัวได้เป็นสองดาวนี่ไง พื้นฐานอันนี้คือพื้นฐานเลยครับ
Let's admire me for a bit.
ไม่ยากแต่รายละเอียดมันก็มีเยอะพอสมควรน่ะต้องลองเล่นไปก่อนครับเล่นตามไปพวกเนี้ยเนี่ยเล่นเนี่ย เราก็ไปดูบ้านอื่นได้ด้วยนะ เห็นไหม บ้านอื่นเขาเล่นไง ชอบมีทีมแนะนำบ้างไหม เนี่ยครับ ลองลองเลือกเล่นเป็นอย่างๆไปก็ได้ บาง บางทีอ่ะ
They see their end.
เราเรามองอย่างนี้ เราเล่นเล่นไปสักหน่อยอ่ะ เราจะจำได้ว่าเขาเล่นอะไรบ้างเล่นอะไรบ้าง ตัวหลักอ่ะ อันนี้เขาก็จะบอกว่าในโต Exotech เห็นไหม มันก็จะเป็นไอ้ตรงนี้มันจะเป็น combo ไนโตกับ Exotech อันนี้ Exotech ต้องมีสามตัวถึงจะครบ combo
You in good hands.
ไนโตก็ต้องสามตัวเหมือนกันพี่ combo เนี่ย ถ้าเห็นคนเล่นเยอะๆสักสองสามคนน่ะ ที่เขาเล่นแบบว่า combo เห็นไหม ไปดูบ้านอื่นเขา combo อันนี้ Street Demon สามเขาเล่น Street Demon อันนี้ก็ Street Demon อันนี้ยังไม่ขึ้น อันนี้น่าจะเป็น Exotech อันนี้มีสองตัวละ เราก็ไปเราก็ไปเล่นอย่างอื่นก็ได้พี่ เราก็ไปกดอย่างอื่นน่ะเขามีอะไรกันแล้วอ่ะเราก็ไปเล่น Slayer ก็ได้นะ เราไปเล่นอันเนี้ย
Oh, it's game over.
For you.
ผมจะเล่นไม่ให้ซ้ำคนอื่นอ่ะ มันจะเล่นง่ายพี่ มันจะไม่แย่งตัวกับคนอื่น เพราะว่าตัวมันมีจำกัดนะ มันซ้ำกันแล้วมันจะหาตัวไม่เจอพี่ มันมีให้กดสุ่มเลยเห็นไหม เราจะสุ่มตัวไม่เจอนะ ถ้าเราซ้ำกับคนอื่น
So much more to see.
นะ พอพอพอเราแพ้เยอะเลือดเราน้อยกว่าคนอื่นใช่ไหมเกมก็จะให้เราเลือกของก่อน ของก็มีผลต่อการเล่นนะครับ พวกเนี้ย เราก็เลือกได้ตามใจเราเลย ตัวมันจะมากับของเนี่ย บางทีเราขาดตัวเราก็ควรจะเลือกตัวนะ ไม่ใช่ของ บางทีตัวมันแบกได้มากกว่าไง แบบถ้ามันเป็นดาวเดียวอย่างเงี้ย เราได้มาตัวเดียวโดดๆเนี่ย สีน้ำตาลเนี่ยเป็นดาวเดียวเห็นไหม แบบนี้มันจะไม่เก่งครับ มันต้องเป็นสองดาวแบบนี้นะ เห็นไหมเลือดหกร้อยกับเลือดพันสองเลยนะ ความต่าง มันเล่นทีมเดิมๆซ้ำไม่ค่อยได้หรอก แต่แรงล่างๆไม่เป็นไร แต่ถ้าแรงข้างบนนะมันจะชนกันครับ มันต้องเล่นตามสถานการณ์เลย ว่าคนเล่นอันนี้เยอะเราก็ต้องหนีครับ เอาตัวรอดอ่ะ เพราะว่าถ้าบางช่วงไหนแพทไหนทีมไหนเก่งมันก็จะ มันก็จะเล่นตามกันเยอะๆครับ มันก็จะแตก ส่วนใหญ่ก็ดวงเลยว่าใครดวงดีได้ตัวเยอะกว่า เพราะมันสุ่มมาให้ไงเห็นไหมข้างล่าง เรากดสุ่มได้นะ แต่เราต้องเสียเงินนะ มันไม่ควรสุ่มเล่นครับ มันจะสุ่มเป็นหลักสูตรเลยว่า comp เนี้ย ทีมเนี้ยจะสุ่มที่เลเวลเจ็ดอะไรอย่างงี้ โอกาสออกมันไม่เท่ากันไงแต่ละเลเวลเห็นไหม
Time to start some trouble.
มันมีเรื่องของราคาตัวด้วยนะ
Good hands.
อันหนึ่งมันมีหนึ่งถึงห้าบาทอะ เนี่ยหนึ่งถึงห้าทอง ต้องลองไปศึกษาดูครับ มัน อันนี้ผมมา test เล่นๆเฉยๆ แพ้ก็ไม่เป็นไรอะ เดี๋ยวเราฟื้น มันจะมีช่วงหนึ่งที่เราฟื้นอยู่ดีครับ มันเป็นช่วงเลเวลของเรา
More to see.
เกมหนึ่งนานไหมประมาณ ถ้าเล่นถ้าเล่นแบบว่าได้แบบพวกได้ที่หนึ่งเลยอ่ะ พวกติด top เลยอ่ะ ก็นานอยู่นะ ยี่สิบนาทีได้มั้งสิบกว่านาทีอ่ะ ผมว่านานอยู่ ถ้าเรื่องนานนี่นานอยู่ครับ เห็นปะผมได้มีสี่ตัวแล้ว มันก็ครบ combo แล้ว พลังเวทก็เพิ่มขึ้น ตำแหน่งวางตัวก็มีผลนะ การเดินของตัวละครมันอะไรอย่างเงี้ย แต่เพลิน เชื่อผมถ้าเล่นปุ๊บติดติดทั้งวันทั้งคืนอ่ะ ไม่นอน ไอ้เรื่องเมื่อกี้นี่ก็มีผลนะ เรื่องเมื่อกี้มีผลหมดเลยครับ แล้วก็ไปดูบ้านอื่นเห็นไหม เขาเล่นอะไรพวกนี้นะเราไม่ได้เล่นตะทับเขานะอย่างผมอะจะเหมือนว่าเล่นทับแต่ผมจะไม่ได้ใช้ตัวหลักเหมือนเขา มันจะไม่แย่งกันเห็นไหม ตัวพวกนี้ก็เหมือนกัน ตัวราคาเท่ากันอะมันมีจำกัดอยู่ ในตลาดอะเห็นไหมในตัวที่เราซื้อเนี่ยไอ้พวกเราซื้อเนี่ย ซื้อมาก็ขายได้นะราคาเดิม เก็บเงินไว้ก็ได้ภาษีมันมีเรื่องของการจัดการเงินอะไรพวกนี้ได้ไงมันมีเรื่องภาษีด้วยอะ เก็บไว้ห้าสิบบาท เราก็จะได้โบนัสห้าบาท ต่อต่อรอบ มันสูงสุดที่ห้าบาทเว้นแต่จะมีเลือกไอ้พวกเนี้ยมันเพิ่มเพิ่มโบนัสได้ สนุกนะเราไปแบบไปดูบอร์ดคนอื่นได้นะพิมพ์คุยเปิดไมค์อะไรได้หมดเลย เนี่ยเราสู้เขาไม่ได้เลยของเราต้องไปเวลเจ็ด เราต้องค่อยๆอัพเวลนะแต่ผมจะไม่อัพต่ำกว่าห้าสิบบาทนะเพราะว่าเดี๋ยวมันกินกำไรเอ้ยมันกินภาษีผม มันจะไม่ได้ภาษีไง นี่เราได้เลือกก่อน ข้อดีของผู้แพ้ อุ๊ย
They should run now.
แหลกปะ ของผมเลือกอันนี้มา มันจะได้ตัวสองดาวเลยใน shop นะ แต่แค่เป็นตัวแค่หนึ่งทองถึงสองทอง ตัวผมมันแค่สองทองไง แค่สองบาทเนี่ย ผมก็ไม่ต้องสุ่มหาเยอะ มันมีมันมีสุ่มหาด้วย
Well, the end of the world isn't gonna stop itself.
Time to start some trouble.
เดี๋ยวรอบหน้าเราสุ่มละ เราเจ็บมามากพอแล้ว ถึงเวลาแล้ว
Time of death, now o'clock.
เราก็ต้องมีใส่ของให้ตัวแท้ง ใส่ของให้อะไรอย่างเงี้ย
Yes.
That's how Anima Squad gets it done.
It's over nine thousand! This isn't even my final form! Hey, listen!
ใส่ของก็มีผลหมด มีผสมโคงผสมของด้วยนะ เฟี้ยว เห็นไหมผมเริ่มฟื้นละ เริ่มตีแรงละ มาดิ อ่านี่ไหว อาจจะอาจจะ
Triple kill. Quadra kill. I must become the whole world's village.
ไม่ไหว
Then so be it.
แต่เดี๋ยวฟื้นรอบนี้ฟื้นแน่ เอามันเอาดาบไปแล้ว
Yes. Yup, you crazy.
No one underestimates Nico.
ดวง จงมา โอ้โห แย่ หาไม่เจอเลย ขาดตัวเดียวเองอะ ที่ดวงไม่มาเลย มาแล้ววะ ขาดตัวเดียวอะ ทำไมไอตัวเนี้ย ไอตัวนี้ผมกลายเป็นสองดาวจะแบกมากเลยตัวนี้ ขาดตัวเดียวมันจะกลายเป็นสองดาว มันต้องใช้สามตัว ผมต้องสุ่มให้เจอ ผมสุ่มจนตังค์หมดไม่เจอ ขอตัวเดียว ขอตัวเดียว ตัวเดียว โอ้ไม่มา
Triple kill.
แย่ แย่ เดี๋ยวผมจบเกมนี้ผมไปแล้วนะผมมา test stream ไม่เฉย สุ่มไม่เจอแต่มันสุ่มเจอ งงจัด
Kill. Quadra kill. Dominating.
แพ้ พอเราจบแบบเกินที่สี่อ่ะเราก็จะลบแต้มนะ มันให้ที่หนึ่งถึงที่สี่เท่านั้นนะครับ จะร้อนตรงนี้แหละ <laughs> ข้อดีคือแรงมันไม่ตกไง ถ้าเราขึ้นแรงไปแล้วอ่ะมันไม่ตก